ออสติน มิสแกรนด์ชุมพรค่ะ
ไฮดี้ อมันดา อแมนดา เจนเซ่น มิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะ
แล้ววันนี้ชื่อเมนูเรามีชื่อว่า
ชื่อเมนูนะคะ ส้มตำปูปลาร้าแซ่บซ่าถึงใจเมื่อได้ทานค่ะ
คณะกรรมการขำแล้วนะ
ส่วนอันนี้นะคะก็คือ ไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันถึงมาเสียบ เออมันถึงมาเสียบ เอาเสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆอู้อันนี้ค่ะ
แน่นอนค่ะ
ต้องการจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมแจ้งกรรมการได้เลยนะครับ
ได้ค่ะส้มตำนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นสาวใต้นะคะ เราก็เลยปลุกความเป็นใต้ผสมอีสานที่มันอยู่ภายในใจลึกๆของเรานะคะ ขึ้นมาจนถึงกำปั้นของมือเรา เวลาเราจับสากนะคะ มันก็จะไหลลงเข้าไปในสู่ส้มตำแล้วก็จะได้รสชาติที่อร่อยถึงใจเลยค่ะ
เข้ามะละกอได้อย่างถูกรสชาติเลยค่ะ
แล้วเรื่องของไก่นะครับ
ไก่นะคะ เราไม่ได้ยืนย่างอย่างเดียวนะคะ
อ่าฮะ
จิตวิญญาณของเรานะคะได้ตีลังกาหลายตลบมาก
ย่างยังไงคะ
เพื่อที่ว่าไก่เนี่ยมันจะได้แบบตื่นเต้นตื่นตาเนื้อมันจะได้เปล่งปลั่งดึงดังมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอร่อยแน่นอนค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อู้โดนตัวนั้นลอย
ทานให้อร่อยนะคะ มีข้าวเหนียวตรงนี้ด้วยไหม
ให้หนูร้องเพลงให้ฟังไหมคะ
ค่ะมิส ค่ะ ก็จะฝากมิสแกรนด์สาวใต้เนาะ ชุมพรและภูเก็ต พี่นุชในฐานะผู้จัดการโรงแรม ถือว่าเราทั้งคู่สวยสวยร้อนแรงมากนะคะ สวยร้อนแรงสมกลับมาจากเมืองทะเลนะคะ แดดเมืองใต้นะคะ หาดทรายไม่ว่าจะร้อนแรงหรือสวยงามแค่ไหนแต่ก็คิดว่า ส้มตำปลาร้านัวๆของอีสานกับไก่ย่างเขาสวนกวาง น่าจะอยู่ในหัวใจของมิสแกรนด์ชุมพรและมิสแกรนด์ภูเก็ตนะคะ
ใช่ค่ะมาก็คือทานทุกวันไม่เบื่อเลยค่ะและดีใจมากที่ได้ทำด้วยในวันนี้นะคะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ